สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนุพารวย สำหรับมื้อนี้นะครับผม จะอยู่กับนะครับความฝันของป้าติ่งนะครับผม สิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้ หรือว่าในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับผม สำหรับนะครับ ความฝันของป้าติ่งนะครับ เพิ่นฝันว่านะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นนั่นนะครับ ไปเห็นรถคันหนึ่งนะครับ จอดอยู่ข้างทาง ปรากฏว่านะครับ ในรถนั่นมันมีงูนะครับผม เพิ่นว่ามันเป็นรถเก๋งนะครับ เป็นรถเก๋งจอดอยู่ เพิ่นว่าจอดอยู่ข้างทาง ด้านข้างมันก็เป็นป่านะครับ ด้านข้างมันเป็นป่า เพิ่นว่าแล้วก็ที่ว่ารถหม่องที่ว่าเพิ่นเห็นนั่น มันก็เป็นดินเนาะนะครับ มันบ่แม่นพื้นปูน เพิ่นว่ามันเป็นคล้ายๆว่าเป็นพื้นดิน แล้วก็ด้านข้างนี่ก็เป็นป่า ปรากฏว่านะครับ เพิ่นเห็นรถนะครับ จอดอยู่แล้วก็มีงูโตบักใหญ่นะครับ เพิ่นว่าโตใหญ่นะครับ โตใหญ่แฮง เพิ่นว่าแนมเบิ่ง เพิ่นว่ามันคือสิเป็นงูเหลือมเนี่ย เพิ่นว่ามันโตใหญ่ งูเหลือม เพิ่นว่ามันขดนะครับ มันขดอยู่ข้างล่าง มันกำลังสิขึ้นไปในรถนะครับ บาดนี้เจ้าของรถเพิ่นนั่น คนสูงใหญ่นะครับ สูงใหญ่ เป็นผู้ชาย สูงใหญ่ดำ เพิ่นว่าสูงใหญ่ดำ คนนี่ 180 ขึ้นนี่ล่ะ เพิ่นว่า ส่วนสูงเพิ่นนั่นใหญ่ บัดพอเพิ่นเห็นแล้วนะครับ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบ่ย้านเนาะ เพิ่นคนรูปร่างใหญ่ เพิ่นก็มาจับหางงูนะครับ ดึง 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 ดึงมันครับ เพราะมันกำลังสิขึ้นไปเลื้อย เกี่ยวขึ้นไปหม่องท้องรถ เพิ่นก็ย้านมันเข้าในรถ บาดนี้ป้าติ่งเพิ่นก็บอกว่า โอ้ ระวังแหน่เด้อ ระวังแหน่เด้อ เพิ่นว่า เพิ่นบอกหั้นนะ ย้านงูมันกัดเนาะ เจ้าของผู้นั้นเพิ่นก็ดึงมันครับ ดึงนะ มันตัวใหญ่เนาะ มันตัวใหญ่ ดึงมันจั่งใดมันก็บ่มา พอดึง ดึงแล้วบาดนี้มันก็หลุดออกมานะครับ จากใต้ท้องบาดนี้ เพิ่นก็เลยลาก ลากมันไป เห็นแต่หลังไปไกลเติบ ลากเห็นแต่แง้วเข้าไปในป่าอีกข้างเทื่อหนึ่ง บาดนี้พอเพิ่นไปแล้วเพิ่นย่างกลับมา เพิ่นก็ว่านะครับ เพิ่นก็ว่า มันมีอีกตัวหนึ่ง เพิ่นว่าอยู่หน้ารถ ป้าติ่งเพิ่นก็คิดเนาะ เพิ่นก็ว่า เอ้า แล้วคือฮู้ว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่หน้ารถ เพิ่นก็แนมไปบ่เห็น เพิ่นก็เลยนะครับ เปิดฝากระโปรงขึ้นนะ ฝากระโปรงรถขึ้น ปรากฏว่าแม่นอีหลีนะครับ ตัวใหญ่ส่ำกันเลยกับตัวแรกนั่น ขดนะครับ ขด ขดอยู่หม่อง เขาเอิ้นหม่องด้านหน้านะครับเนาะ ด้านหน้าที่ว่าอีกเกือบ เขาเอิ้นกรองนะครับ หม้อกรอง เขาเอิ้นกรองอากาศรถนะ เพิ่นว่าอยู่ด้านข้าง ขดอยู่หม่องหั้นล่ะ อยู่กรองอากาศนะครับ ตัวบักใหญ่เลยนะครับ บาดนี้พอเพิ่นเปิดขึ้นแล้ว บาดนี้ปรากฏว่าเพิ่นก็เห็นคือสิเป็นลูกหรือเป็นหลานของผู้ชายผู้นี้ก็บ่ฮู้นะครับ เด็กน้อยเป็นผู้หญิงนั่นสองคนไปยืนอยู่ด้านข้าง หม่องข้างกระจก หม่องข้างประตูนั่นล่ะ เพิ่นก็มาส่องเบิ่งงูคือกัน เพิ่นอยากเห็นนะครับ อยากเห็นงู ป้าติ่งก็เลยว่า ไป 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 เดี๋ยวหัวมันสิโผล่ออกมาเด้นั่นน่ะ เพราะว่าเฮาเปิดฝากระโปรงแล้วงูมันก็ตื่นเนาะ มันก็เริ่มนะครับ เริ่มเลื้อย เริ่มอยากเอาหัวออกมาไปด้านข้าง เจ้าของทางนี้ก็ย้านงู บ่กล้าเข้าไปจับเด็กน้อยออก ก็ได้แต่บอก ยืนบอกอยู่หน้ารถนั่น ยืนบอกก็ว่า ไป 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 อันไปแม่ลาไป เดี๋ยวงูมันสิกัดเด้นั่น นั่น มันสิโผล่หัวออกมาแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้ บาดนี้พอบอกส่ำนั้นละ เด็กน้อยมันก็เลยย่างไปข้างหลัง ถอยออกไปนะครับผม บาดนี้ เพิ่นก็เลยมาคิดเนาะ ป้าติ่งเพิ่นว่า ห้วย ผู้ชายผู้นี้เพิ่นคือฮู้ว่ามีงูอยู่หน้ารถ แล้วเปิดมาน่ะ มีอีหลี เพิ่นก็เลยว่า ห้วย บ่แม่นเลขสิออกทะเบียนรถคันนี้ซั่นบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ พอเพิ่นเว้าแล้วเนาะ เพิ่นก็ได้แนมเบิ่งทะเบียนรถ เพิ่นก็ว่า แต่ถ้าว่าแนมเห็นนั่น เพิ่นว่าเห็นนั่นสี่ตัวอยู่ แต่พอตื่นขึ้นมาแล้ว เพิ่นจำได้แค่สามตัว ป้าติ่งว่านะครับ จำได้นะครับ จำได้แค่สามตัวก็คือ 834 นะครับ แต่เวลาเบิ่งนั่นเพิ่นว่าเห็นอยู่ เห็นเบิดสี่ตัว เพิ่นว่าเห็นสี่ตัว เพิ่นก็เว้าอยู่ เพิ่นก็ว่า ห้วย รถอันงวดนี้สิมาทะเบียนรถนี่บ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นเห็นเนาะ งูขึ้นรถ แล้วก็ผู้ชายผู้นั้นเพิ่นก็มาบอกนำว่างูอีกตัวหนึ่งมันอยู่ในรถ เพิ่นว่าอยู่หน้ารถ เพิ่นว่าแนวนี้ บาดนี้พอเพิ่นเบิ่งแล้วเนาะ ผู้ชายผู้นั้น เพิ่นก็สิถ่าจอบสิจับงูตัวนั้นมันออก เพิ่นว่ามันก็เดหัวออกมานะครับ หัวเลื้อยออกมา ออกมาจากเครื่องนั่นออกมา แล้วเอาหัว เพิ่นว่าหัวไปคาดอยู่หม่องกระจกรถ พอไปพาดอยู่หัวกระจกรถส่ำนั้นล่ะ เพิ่นก็ย่างเข้าไปใกล้ๆ เพิ่นกำคอเลยว่าซั่น กำคองูตัวนี้ย่างไปเข้าในป่าพุ้น ฟาดไปเลย เพิ่นว่าฟาดไป นั่น บาดนี้เพิ่นก็เห็นเขาจับงู เพิ่นว่าป้าก็ตื่นเต้น ขนคิงลุกเบิด เพิ่นว่าในความฝันนั่น ขนคิงลุก เพิ่นว่าจนหูเมื่อตื่นพุ้นล่ะ เพิ่นว่า พอหูเมื่อตื่นนะครับ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ เพิ่นก็เลยมาน่ะ มาคิดนะครับ มาคิดตัวเลขที่ว่าทะเบียนรถ เพิ่นก็ว่าขนาดกำลังตื่น เพิ่นว่าตอนเห็นนั่น เพิ่นก็ว่าคลับคล้ายคลับคลา เห็นสี่ตัวนะครับ จำได้ในความฝันนั่น จำได้ทวนพร้อม เพิ่นว่าสี่ตัว แต่บัดเวลาตื่นขึ้นแล้ว ขนาดเวลากระชั้นชิด เพิ่นว่าตื่นแล้วมาคิด เพิ่นว่า ห้วย จำบ่ได้เลย จำได้แค่สามตัวนะครับผม บาดนี้นะครับ ผมก็ได้ถามป้าติ่งนะครับ ถ้าว่าตีเนี่ยสิตีเป็นจั่งใด เพิ่นว่าจั่งซี้ ป้าติ่งเพิ่นก็เลยว่านะครับผม ห้วย ถ้างูนี่ป้าก็ตีเป็นหก เพิ่นว่า ป้าก็ตีเป็นหก งูมันมีสองตัวก็สิเอาเลขสองใส่ เพิ่นว่า บาดนี้ผู้ชายเด้เป็นคนจับออก ผู้ชายนี่ตีเป็นห้า ป้าติ่งว่าก็เลยได้ 625 นะครับผม ได้ 625 บาดนี้นะครับ เพิ่นก็เลยว่า กะระวังไว้อีกนำแน่ เพิ่นว่า ก็คือว่าหยัง เพิ่นว่า งูเนาะ งู มันก็เป็น 6 เพิ่นว่า บาดนี้สองโตก็เป็น 2 แล้วก็เด็กน้อยอีก เพิ่นว่าสองคนก็เป็น 2 เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ บาดนี้ถ้าว่าเด็กน้อยก็เลยตีเป็น 1 เพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้าว่าตามจำนวนมันมีสองคนเนาะ แต่ถ้าว่าเด็กน้อยนี่ มันก็เป็น 1 เพิ่นก็เลยตีมาให้อีกนะครับ ให้ระวังไว้ก็คือ 621 เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับผม เพราะว่าถ้าว่าเลข 2 นี่งูก็ 2 นะครับ งูก็ 2 เด็กน้อยก็ 2 เพิ่นว่าแนวนี้นะครับ บาดนี้นะครับเนาะ ก็จะได้มาสรุปตัวเลขนะครับ แนวทางนะครับ ที่ว่าเกี่ยวกับเรื่องราวความฝันนะครับ ที่ว่าป้าติ่งนะครับ เพิ่นฝันว่านะครับ ถือว่างูเข้ารถก็ว่าได้นะครับผม ขึ้นรถสองตัวบักใหญ่เลยนะครับผม ก็เลยเอามานะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับผม ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นะครับผม สำหรับเลขทะเบียนรถนะครับเนาะ สามตัว ที่ว่าป้าติ่งเพิ่นว่าจำได้นะครับ จำได้ ก็คือนะครับผม 834 นะครับผม 834 แล้วก็สำหรับนะครับ ตัดเล่น 2 ตัวอาจจะเป็น 83 84 หรือว่า 34 นะครับผม นี่นะครับ เป็นตัวเลขนะครับ จากทะเบียนรถในความฝันที่ว่ารถมันขึ้น แล้วก็สำหรับตัวเลขที่แปลนะครับผมก็คือ 625 นะครับผม 625 หรือว่าจะตัดเล่น 2 ตัวอาจจะเป็น 62 65 หรือว่า 25 นะครับผม แล้วก็ระวังไว้นำสำหรับเลข 6 กับเลข 9 เผื่อมันกลับหัวนะครับ อาจจะเป็น 6 เด้อ ขออภัยนะครับผม อาจจะเป็น 925 ก็ได้นะครับผม แล้วก็สำหรับตัวที่ว่าเพิ่นให้ระวังนะครับ ก็คือ 621 นะครับผม 621 หรือว่า 62 หรือว่า 61 หรือว่า 21 นะครับผม หรือว่ามันกลับหัวอาจจะเป็น 921 ก็ได้นะครับผม เพราะว่าเพิ่นว่างูก็เป็น 6 นะครับผม สำหรับเด็กน้อย หรือว่างู มีอย่างละสองเนาะ งูสอง เด็กน้อยสองก็เป็น 2 เพิ่นว่าก็เลยสำหรับเด็กน้อยนี่เป็น 1 นะครับ เป็น 1 ก็เลยเพิ่นว่าอาจจะมา 221 นะครับ หรือว่า 621 ก็ได้นะครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับผม ที่ว่าป้าติ่งนะครับผม เพิ่นได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ในวันนี้นะครับผม ถือว่าป้าติ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ว่าฝันแม่นนะครับผม ซึ่งนะครับ เรื่องราวความฝันหรือว่าตัวเลขแนวทางของป้าติ่งนี่ก็ได้เข้านะครับ เข้ามากกว่าหลุดนะครับผม ที่ว่าตามที่เอามาเล่าความฝัน แล้วก็เพิ่นก็ได้เข้าต่อเนื่องนะครับผม ส่วนมากนี่เพิ่นก็ได้เข้านะครับ มากกว่าหลุดนะครับผม ถ้าว่าผู้ใดมัก หรือว่าผู้ใดชอบนะครับผม ก็สามารถตามได้นะครับผม กับตัวเลขแนวทางนะครับผม ที่ป้าติ่งเพิ่นได้เอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ก็ถือว่านะครับ อากาศนะครับผม ถือว่าบางที่นะครับก็ฝนตกนะครับเนาะ บางหม่องก็คือว่านะครับเนาะ บรรยากาศนะครับผม อาจจะ ร้อนนะครับ แต่ถ้าว่านะครับอยู่บ้านนะครับของช่างนุนะครับ ก็ถือว่าช่วงเช้านี่ถือว่าพอดีนะครับเนาะ มีลมมีหยังนะครับเนาะ ลมเย็น อากาศก็ถือว่าเย็นนะครับ แต่ช่วงนี้ก็คือว่านะครับ โซนศรีสะเกษนี่เพิ่นว่า PM หลายนะครับเนาะ ให้ระมัดระวังเรื่องด้านสุขภาพ หรือว่าเรื่องทางเดินเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับเนาะ เพราะว่าสังเกตเนี่ยบนท้องฟ้ามันจะคล้ายๆว่ามันขุ่นนะครับ เพิ่นก็ว่ามันขึ้นมานะครับเนาะ ขึ้นมาหลาย เพิ่นว่าค่าของ PM เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้นะครับ ให้ระมัดระวังไว้นะครับ บ่ว่าสิกินการกินน้ำหรือว่าการกินหยังนะครับเนาะ โรงพยาบาลเพิ่นก็ได้มาออกหน่วย หรือว่ามาแนะนำนะครับเนาะ ว่าให้ป้องกันจั่งใดนะครับ ผู้ใดมีลูกมีหลาน หรือว่ามีเด็กน้อยนะครับเนาะ หรือว่าหลายหม่องหลายบ่อนนะครับ หม่องใดเพิ่นฝนตกกะดีแน่นะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ล้าง ถือว่าล้างสารพิษนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ พบพ้อกันนะครับผมกับความฝันของป้าติ่งนะครับเนาะ ช่างนุก็ได้เอามาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับผม ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างนุพารวยนำแน่กันแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเนาะ สิได้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ